กู
เหรอเนี่ย
เจอ
เล่นเกมส้นตีนนี่ก็เจอแต่โปร
แล้วมันไม่เคยโดนแบนด้วยนะ
ใครเก่งกว่ากูก็โปรหมดแล้ว
ป่านมันก็เด่นเกิน ดูก็รู้เลยอะ
เป็นอะไรดีนะ
อยากจะบอกว่ารัก ฉันรักเธอ
อืม
อยากจะบอกให้รู้
เออตัวกล้องไม่มีตัวละครเนี่ยนะ
แกรี่มอด
เหรอ
หึอะไรนะแซก
ขายเลยขาย
จีมอสปะจีมอส แกลลี่มอสปะเออ <laughs> อะไรเล่นอ่ะเข้าไปไม่มีอะไรทำมันก็ยิงยิงกันเล่นแล้วอะ เสกนู่นเสกนี่เหรอ ป๊อปพันเนี่ยแกลลี่มอสอะ
ฉันโชคดีเหลือเกิน
ที่มันดังๆอะ
ที่ได้ตื่นมาพบเธอ อีกครั้ง
แต่ไม่มีใครมีแล้วแกลลี่มอส
คิดไม่ออกอ่ะสมมติถ้าเล่นเกมนี้จบตาหนึ่งแล้วเล่นอะไรต่อ
แบนเทนก่อนเลยเฮีย
นะ เดี๋ยวจิตใจก็จะอยู่แต่เรื่องคิดเกมถ้ายิงไม่ได้นะเออตาย
เชดอินฟโนแน่เลยวะ ตรงนี้น่าจะแบนอินฟโนไปด้วย
เล่นอะไร ไม่รู้จะเล่นอะไร
อืม
เล่นอะไรก็ได้ครับไปเลยขอตามสบาย
นี่บ้านนี่เนี่ยไอ ไฮเทลเนี่ย <laughs>
โอ้ที่อินโฟโนอีกแล้วเหรอ
อืมอยู่ในจุดที่ไม่ได้ทำอะไรจริง
อีก
นี่ Rainbow Six ก็แม่งหงุดหงิดว่ะเหี้ย <laughs>
มีโบซิงุนหงิดเหรอ
เคาน์เตอร์ก็ยังไม่หงุดหงิดเท่า Rainbow Six เลยนะ พอเล่นแล้วมันรู้สึก
มีโบซิมีอะไรน่า
หงุดหงิดอะ
มันมีอะไรน่าหงุดหงิดวะเป็นโบซิกอะ
ไม่แบบว่า ไม่มีที่อะไรน่าดึงดูดไม่พอไม่รู้จะเล่นไปทำไม Rainbow Six
ยิงมันยิงเดี๋ยวแม่ง
skin ก็ควายควายไม่ เคาน์เตอร์เดี๋ยวยังเล่นได้กล่องไปขายใช่ไหม อันเนี้ย นี่ Rainbow Six แม่ง จะไป เติม battle pass เอา skin skin แม่งยังไม่น่าสนใจ
อ่าโดนยิงอีกควายบิ๊กคิกเก็ต บิ๊กคิด
ไอเกมที่กูคิดว่าระบบเกมแม่งดีมากนะ Rainbow Six อะแต่แม่งค่ายแม่งกระจอกอะ ดูไอ้เหี้ยเคาน์เตอร์นะ ไม่ต้องขาย battle pass อะไรขนาดนั้นเลย แค่กล่องเกมขายได้ก็จบละ
เกมมันดังไง เกมมันนานแล้วไง
อายุเท่ากันเลยเดบซิกกับเคาน์เตอร์
เกมมันมันแบบมันตั้งแต่ ยุคไหนแล้วอันเนี้ยเขาเพิ่งมาทำใหม่เอง
เกมไหน
ตั้งแต่ยังเป็นภาพเก่าๆ ตั้งแต่ฮับอะอะไรนะ Half-Life
อ๋อ Half-Life นั้นมันเป็น mod อยู่เลยเคาน์เตอร์นั่นแหละ
ใช่มันเอามาจาก Half-Life เนี่ยเกมให้
อืม แล้วก็เป็น Counter Source ใช่ไหมที่มันภาคที่ใช้ engine ของไอ้น่ะ
อุ้ยระเบิดโอ้โหไอ้แจ็คบล็อกกูไหมวะ
Half-Life สอง
บล็อกอะไร
มีตัวนึง
ง่ายกับไปเยอะแบบบล็อก
อุ้ย
จะเดินหลบซะหน่อยปะโท
อุ้ย แน็ก สองตัวสองตัว เอาไง
เอาไปเลยเอามาเลยอู้
อุ้ย
โอ้โหแตกเลย
อีกตัวหนึ่งเข้าโบสถ์ไปแล้ว
มันระบุ
พูดที่อะไร
โกเหี้ย
พูดอินพุตอะไรสักอย่างอ่ะ
เฮ้ยหัวกูแตกปะเนี่ย
เฮ้ยเออ อ๋อไม่เจอมันเหรออ๋อมันไปแล้วเหรอ
มุด
บานาน่าดูดิ
นายอยู่หลังหลังโบสถ์ปะ ไม่มีใช่ไหมเฮ้ย
บานาน่าวอน
บ้านเหรอ
บ้านเราบ้านเรา
บ้านมันหรือเปล่าบ้านลง
นี่ไง
บาหน้าตัวท้าย
บ้านเราโกหก
ถูกแล้วเดี๋ยวบ้านมัน
ไอ้เน็กบอกบ้านเรา
แน็กบอกบ้านมัน
บ้านเรา
เอ๊ะ ไอ้แน็กมาอยู่ตรงโบสถ์จะบอกบ้านเราทำไมวะ
เผื่อมันสับสนไง ฉันโชคดีนะ
เนี่ยเดี๋ยวก็หาว่าเราลูมิกกันดิคือว่า
เล่นลุมไอ้เน็กไอ้แซคมึงดูดิ
ขอลูกโม่ได้ป่ะ
มันพูดว่าบ้านอะไร
ได้ได้ลูกโม่ได้ข้อข้างเลย บ้านเรา
มันพูดเออเห็นไหม
เออเออ ขอปืนหน่อยดิ อ๋อ
เว้ย
ไอ้กูว่าเกม
มันพูดว่าบ้านเรานี้เราก็ได้ยินกันทั้งบาง
เกมนี้ก็หนุกเลยนะ มันไม่หนุกที่เกมอะไรเงี้ยหนุกที่มันปั่นเลย โอ้ยอะไรวะเนี่ย
ทางขวาทางขวาไอ้หนุ่ม
มีปะ
โอ้โดนไฟไหม้
กูว่าแล้ว กูว่าแล้วมี
เก็บอ่ะ
เก็บ
อุ้ยเหี้ยลูกหมดพอดี
โอ้ย อ้าวมันเข้าบีได้แล้ว
อ๋อ อ๋อฮอบบี้แล้ว
บอมมาอยู่กับมึงอ่ะไอ้เหี้ยแจ็ค
โล
เดี๋ยวเดี๋ยว
เสียไม่บูทแล้ววะเดี๋ยว
เออเหี้ยนี่ บิ๊กแพร
เอ้ย
บิ๊กแพรเอาไป
บิ๊ก บิ๊กแคร์
บานาน่าวัน
บิด
ครับผมรู้แล้วครับ
อ่าบานาน่า แล้วกินพก
ไอ้เหี้ยมัน หน่วยคีนิวด้วยว่ะเฮียเนี่ย เห็นรูปโปรไฟล์มันนี่
มึงจะ save เกียร์กันหรือยังไงวะไอ้หนุ่ม มาดิ
ไปให้นักเล่นดีกว่า
เนี่ยโลแม่งทุกตัวกูยิง
ไอ้เหี้ยชาร์จอยู่ได้ไอ้สัตว์กูจะยิงมัน
นักเอาเปล่า คือ
ขอลูกโม่ได้ป่ะ
คือโยนอะไรให้ใครวะ
ปืนแม่งชาร์จไอ้เหี้ย แม่งกว่าจะชาร์จเสร็จมันวิ่งหนีไปแล้วไอ้เหี้ย เราชอบใจใหญ่เอาดู
เออ
ชอบใจชอบใจ
ไอ้ออกมากว่าเนี่ยก็
เฮ้ยมันจะมายิงเฉียดหูกูทำเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้เหลืองไอ้สัตว์
โอ้ยโห double ระเบิด
เฮ้ยระวังบอมไอ้เหลืองตกโอเคมันโยนมาแล้ว ทางขวามีเอ้ยทางซ้ายพูดเกียด
มีนะเออ
ไม่ที่รีเฟกเลย
วัยรุ่นแค่ไหนกันเชียววะ
นั่นแหละ
เป็นไงบ้างหนู
โอ้โหเฉยเอ้ยตรงนี้สัตว์ ถ้าอยู่ในบ้านตัวหนึ่งเฉยเลย
เอ้ยแม่งยิงทะลุไม้ไอ้เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ย
อยู่หลังไม้
อะไรวะนะ
เอ้า
เอาเหี้ย
ไปบีเคลียร์วิ่ง
เอาเหี้ย
โอ้ย
ยี่ตัวหนึ่ง
ได้สูตร
โดน
เอง
มาแล้ว
ทาง
ดักดัก
อุ้ย
โอ้โหทำไมไม่แอบวะโนม
เหี้ย
โอ้โหไม่แอบช็อตไฟฟ้ามันวะ
เหี้ยนั่นยิงหลายนัดตายหลายตัวเลยแต่กูว่ามันได้ปืนดีของมันละ
ตัวดีก้าแล้ว เฮ้ยแล้วไอ้เหี้ยเมื่อกี้นี่แม่งยิงทะลุมาโดนหัวกูเฉยเลยสัสโคตรแปลก
อืมแปลกจริง
ไอ้นี่ดีกว่าที่มันอ้างตัวเป็นลูกลีออนมัส
แหม ที่มันยิงไอ้แซกตายเมื่อกี้
เออ
มีด้วยวะ ใครโดนไฟอ่ะ
แท็ก
อีลองมัก อุ้ยเชี่ยมันเดินลงมาได้แน็ก ยังไปหาก็ได้ไปทางนั้นแหละ มันอ้อมขึ้นอพาร์ตเมนต์ทางบ้านเอ้ยอะไรอะไรเอออะไร
ขวาลูกซอง
อุ้ย ใครตายอ่ะ แซกโดนลูกศร
แน็กไปเอเลย
นักกำลังเช็คบนอพาร์ตเมนต์อยู่ แต่ยังไม่เช็คข้างในนะดูเองแล้วกัน ไม่มี นั่นแหละ
แอบสิเพื่อน
ดีเซิร์ตมันดีเซิร์ต
ดีเซอร์ที่ลูกโม่
อารมณ์
เฮ้ยอ้าว
อุ้ย
เหี้ยเอ้ย มันยิงกูได้ยังไงวะ ยิงเข้าหัวเฉยเลยอีสันนี่มั่วจะเก่งเหลือเกินนะ ปืนก็ตกทุกรอบ
ฮ่าฮ่า ฮ่า
ขอบคุณนะ
ฮ่าฮ่า
<laughs> มีสตาร์บอ่ะ นี่
เหี้ย
สไตล์หนูชิงดีนะเออ
มันดรอปให้ อันนี้ที่หนึ่งนะมึงคิดเอา
ทำไมก็เพลินจะตาย แต่แน่ว่าซ้อมมาไง
แสดงว่าแน็กโดนลูกโม่ของศัตรูใช่ไหมเลือดเหลือยี่สิบ
อืม
อย่าลืมฟุกฟุกฟุก
มันมันไม่ซื้อเกาะหัว
เข้าเอดิเข้าเอ
บนบ้านบนบ้าน
เอ แน็ก
ยัดเลยยัดเลย ระเบียงก็ระเบียง
โอ้โหบีตัวหนึ่งบีตัวหนึ่ง เอตัวเดียว
ตายแล้ว
อ่าโอเคหมดละตัวบี
บีตัวท้ายใช่ปะ
ใช่ใช่ ต้องไปด้านหน้า
มันยิงผู้ใดวะ
ยิงใครวะ ไม่เจอใครไม่เห็นมีใครเลย
เฮ้ย
เฮ้ย ตรงกลางวะ บ้านด้วย บ้าน
บ้านบ้าน
ใครแฟดอะ เกือบตายหมดแล้ว อ๋อรู้แล้ว
ไม่ตกวะกูเป็นคนเฟียดเองอ่ะ มันก็น่าจะเห็นแล้วนะ เอาไปไปเอาไม่เอาเหรอ นี่ก็
อ๋อ ไม่น่าเก็บเลย
มา
เฮ้ยปืนอะไรเอาเอาเอา ชอบปืนนะ
ถ้าเราเล่นเล่นโบเต็กแล้วก็จะเข้า
ใครนะ
เข้า
ไอ้เบอร์ซิมันจะมีของแถมปะล่ะ อุ้ย มีปะ มี
โอ้ยสอง
แปลก
อื้อหือ
ร้อยนัด
ทำไมด้วย
มันต้องสลับปืนเอาปืนแย่ไปยิง
อุ้ยเข้าหัวนะแต่แม่ง อืม
แปลกแปลกแปลก
มีซ้ายไม่
โอ้โหไม่ตายเฮีย
อุ้ย
เข้าหัวกูอีก
แปดสิบสองกวยจริง
เข้าหัวเหมือนกัน
หยาบแล้วหยาบแล้วไอ้เหี้ยนี่แม่ง เอส เอ็ม จี เข้าหัวตลอด
ยิงกลางแล้วปะล่ะ
มันเป็นยังไงวะ
เข้าไปเลย
เข้าไปเลยเข้าไปเลย ไม่มีสตุ้งสตางค์
ไอ้โคปีโป้ เข้ากลางไปบีปะล่ะ
ก็ได้เลยก็ได้
ได้เหรอ
ไปเลย
แข่งควายเอได้
ไปเลย
ทางขวาทางซ้ายเลย
ปาสโมกวะ ไอ้โทมัโต้ มึงนั่นเอง
โอ้โหสัตว์เอ้ยอยู่ฝั่ง เอ้า
โอ้ยสัตว์
อ้าวเฮ้ย
ทำไมตอนหลับนี้
มีคนโชว์มีดเลยอย่างนี้
ผิดคิวไปหน่อย
โดดยิงด้วยเป็นไง
ลุยลุย
เอาเรื่อง เฮ้ยเจอปืนไหมนะเนี่ย ทำไมเวลากลับด้านแล้วตัวเสือกลับด้านวะเยอะปืนอะ <laughs>
อุ้ยขอโทษทีชั่วช้างคือ
จริงๆไอ้คนสร้างเคาน์เตอร์เป็นคนถนัดซ้ายเลย
ขอโทษที
มันสร้างทางซ้ายก่อน
นี่มันถนัดขวาไหมฮะหัว
ถนัดซ้ายตอนแรกมึงสังเกตเวอร์ชันเก่าๆดิไอ้ตัว กระชากกระสุนเนี่ย ตัวขึ้นลำมันจะอยู่ทาง อยู่ทางทางซ้ายมือ
โอ้ กูต้องเป็นนักสังเกตขนาดนั้น
มึงแล้วเมื่อกี้กดเอียงคอใน
ไม่เป็นไรหรอก
Rainbow Six เว้ย <laughs> คิวกับอีอะเมื่อกี้
เฮ้ยเอาไอ้แท็กกูเห็นแล้วเนี่ย
มันกูชอบกดเล่น เหม่งเลย
เฮ้ยมันมันดันมันดันไอ้แท็ก
โอเคโอเค
อ๋อกู
ซ้ายซ้ายซ้าย
อีกอีกอีกเออสวย
ตวงตวง
ซ้ายซ้าย
เอเคลียร์เอเคลียร์
บีบีบีเต็มเลยยาว
อีกตัวสุดท้ายเพื่อน้
อืมโอ my god
อ้าว รอรอ
ออกไปเลยมันเปลี่ยนแม็กอยู่
ร้อยนัด
แม็กกูบอกแล้ว
เออ เดี๋ยวมันเปลี่ยนปืนว่ะ
มันก็มันเปลี่ยนแม็กช้าก็เลยเปลี่ยนปืนไง
ได้เรื่องอะ
ปืนมันอัปรีเกินเหี้ยปรู
จะยากกว่านี้
รัวรัว เฮ้ยเงินก็ตั้งเยอะตั้งแยะยังจะเอาปืนที่ตกพื้นอีกเหี้ยเหลือ
Let's go people มีอีกมาอีกปะ
เอ๊ะจังหวะที่มึงปาระเบิดพลาดมันก็ดันมาด้วยนะอันนี้ดี
ทางขวา
โอ้โหควักเลย โอ้
หลังแอดเลยนาเก็บอยู่ทางซ้ายทางขวาเลยนะ
สองตัวใช่ สองตัวนะ
อืมโอ้ยเชี่ยบนบ้านก็มีสัตว์
บนบ้าน
ลงท่อแล้วตัวของว่ะ
อืม
โอ้ยเหี้ย timing ชิบหายเลยสัตว์
ถือมีดแล้ว
<laughs>
โดนคันทียิงไปดิ
อืม
ควยโคตร timing อ่ะพอคุณจะย้ายจุดจะออกมาไอ้เหี้ย โคตรเหี้ยเลยว่ะ
ฮ่าฮ่า
เว้ยมันรู้หรือเปล่าวะ แม่งไม่ drop ด้วยอีกวีนึง ทางไลแมน ไม่ drop หรือว่า drop แล้ว
อ่า พอดีเลยมีปืนพอดีเลย
เฮ้ย ping ขึ้นเล็กน้อย
มีคนยืนมองปืนอ่ะ
โอ้
โอ้
ย
โอ้ my god
เหี้ย ping ขึ้นเล็กน้อยไอสัตว์เอ้ยน่าเบื่อว่ะ สิ่งสิ่ง
บ้านมีทวง
ทางขวา โอ้ my lord
ไหนเด้อ ออกซ้าย
เฮ้ยเอาไอ้นัท
อุ้ยโหไม่ทันเมื่อกี้
ไอ้นัท เข้าไปเลยไอ้แน็กยิงโอ้อะ
อู้สไน
สวยแบบเลย
สไนกี่ปืนกี่ตัวเนี่ย
ทางขวาเอ้ยทนายอยู่ตรงกล่องไม้
ลงออฟ
โหบอกแล้วไอ้แซกบอกแล้ว
<laughs> บอกไว้แล้ว
ดูคันที่อยู่ด้วย
พวกยูนี่มันอยู่ดีๆก็ timing ดีไป เราจะอ่ะ
จับทางไม่ได้
อ้าวตกใจอะไร <laughs> นี่สะบัดได้สะบัด สะบัดหลบได้นึกว่าแฟด
เฮ้ยต้องผู้ชายคนนี้
เฮ้ย นี่เลยเด็กหนุ่มปฏิหาร พี่เบสสอง
ระวังเปิดนะมึงไอ้หนุ่ม
ออปเปอร์ปะเนี่ย เฮ้ยนี่ดูการสะบัด
ออฟอยู่บ้านนะ
ออฟออฟไปตัวเมื่อกี้แหละ
ดูการสะบัด อ๋อ
เออกูว่าแล้ว
อ๋อ
timing มันต้องแบบ
เออเดี๋ยวหันไปไม่เจอเลย
เออ
อืม
เหมือนตอนกูล็อกสไนเลยเฮียแม่งจังไร รัชยาวอย่างแรงด้วย
รัดแม่ง
เอาอย่างไรดี
รัดปะ
เอารัดเลยเอาเอา
รัดอะไรบีเหรอหรือเอ
ไหนแล้ว
บีมีสไนเอก็มีสไน
รัชดา
บ้านไหม
อย่าเป็นเธอมันใจในรัชโยโอโอโห
ไปขึ้นบ้านอ่ะ
ฮะ รัดไหนดิ
บ้านอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันมีสไนหมดเลยก็เลย มั่ว
ขึ้นบ้านนะ
ยิงให้นัดเดียว
กูออกไปก่อนนะ
เฮ้ยเฮียตรงบีมีตัวปาระเบิด
ออกซ้าย
เรื่องมึงดิ
อุ้ย เออไปเลยไปเลยยาว
โอ้อีกฝั่งยิง
เอาไอ้เน็กไม่บอกว่ามันอยู่ไหนอะ
เอา
มันอยู่ตรงข้ามเลยเนี่ยตายแล้วไอ้แพ็กเก็ต
โอ้ my god ตายเลยกู
เมื่อขนาดนี้จะรอดไหมเนี่ย
เดี๋ยวกำลังวิ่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 งอยู่เลยมึงอะวิ่ง
timing แย่ใช้ได้เลยวะ
ตายเอ้ย
โอ้
โอ้ยมั่วเกิน
เหี้ยว่าไง
โห ที่ขนลุกเลยเมื่อกี้ สุดยอดเลยว่ะ timing ไม่ได้แย่ไว้แต่
เฮีย ยิงไอ้เฮียนี่เสือกไม่โดนมันยิงกูนะแม่นแม่น
แย่เพื่อนทางบ้านเลย
แม่งสัตว์กระสุนมู่ไปหมดเลย
ดีแล้วอยู่หลังเสาพอดีเพื่อน
ลัชลาวนี่หว่า
เฮ้ย ชี้ มีตังอะไรซื้อให้หมด
ลอง upper
ปัง
โอ้ย ดันดองสองตัว ดันสองตัว แน็กเจอ ยิง เจอเลย โอ้โห
เฮียรู้ไอ้สัตว์
มันปาไฟใส่เลย โอ้โห
ดีแล้วแซฟยังอยู่
จะวิ่งไปไหนไม่ย่องนะ โอ้ my god
อ๋อยิงทะลุสมองเลยสิ
มันตัวสมก
ทางขวาแท็กแน็กทางขวา เฮ้ยแน็กข้างหลังก็มาหลบไปก่อนเว้ย
โอ้โหไอสัตว์ไม่อยู่บนกล่องไอสัตว์
อุ้ย ไอ้แน็กมาแล้วยิงโอ้ตายแล้ว เดี๋ยวไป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 
อ่ะไม่ได้หยิบระเบิดมาเด้อ
เจ็ดนัด
เคลียร์ซ้ายดิ
อย่าใส่ให้เพื่อน
นี่ดูเอ้ยเอ้ยไอ้แน็กโอ้ my god
อืม
ค่อยๆยิงสิ
เฮ้ยดีแม่งหันอยู่
โอ้ย ทำมิ่งโคตรดี
โอ้เมื่อกี้มึงก็ทำมิ่งดีแต่มึงยิงมันไม่โดน โอ้เดี๋ยวเว้ย เดี๋ยวเว้ย
แค่ลบสองร้อยเลยวะ สองร้อยกว่าด้วย
มันลบเล่นกันหมด ตึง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  ตึงตึงตึง
ติงนังนังตังเน่ง
แน็กไปบีนู่นไปของเยอะ
เอิงเอ้ย
อ่ะมึงมาเอทำไม